เป็นร้านแรกที่เราไปสักนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นลายแรกของเรานะคะ ทุกคนเนี่ยเก่งมาก ตื่นเต้นอะมันเป็น feel แบบไม่เคยแล้วแบบตื่นเต้นกลัวเจ็บมากเลย คือเก่งมากๆเลย เพื่อนเราที่เราคบอะค่ะเขาสักกันหมดเลย เราจะเป็นคนเดียวที่แบบไม่ได้สัก มันก็เกิดความแบบอยากลองบ้าง มันไม่น่าจะเจ็บนอนไปด้วยความภาคภูมิที่มันจะเจ็บไหมอะ <laughs> สบายเหมือนมดกัดได้ฟังคำนี้กูชิวมดหลายตัวในรังกูหันหน้าไปแทบไม่ทัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Keno HappyDay Channel ค่ะก็วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการรีวิวฮะ
พี่โน เว็บที่พี่ตองเล่นอ่ะมันคือเว็บอะไรพี่ตองทักมาขิงใหญ่เลยได้โบนัสโคตรเยอะอ่ะ
อ๋อ ที่พี่แนะนำมันไปอะนะ
ใช่
เอ้ย อยากเล่น หนูเข้าไปที่ไลน์เพิ่มเพื่อน แอด ลิเชสหนึ่งหกแปดเดี๋ยวเราก็จะมีแอดมินตอบใช่ไหมหนูจะฝากเท่าไหร่ หนูก็บอกเขาไป เพราะว่าเขาตอบไปอยู่ อ่ะ เห็นไหมเขาตอบแล้ว เห็นเกมนี้ไหมไพ่แบ็คแจ็คเนี่ยแหละที่ตองมาเล่นที่พี่แนะนำได้แบบง่ายมากๆเลยลองเล่นดู
เห็นเห็น
ลองเล่นดูก่อน
เอ้ยสุดยอดว่ะดูดิได้เดี๋ยวได้โคตรเยอะอะ
เป็นไงได้ปะ ได้ปะ เออ นั่นแหละ แอด
ริเชสหนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปดเออ นั่นแหละ ไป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  ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปรีวิวรอยสักนั่นเอง เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่เราไลฟ์ใน TikTok หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นเนี่ยจะมีน้องๆเข้ามาถามนะคะว่าเออแบบสักอะไรบ้าง แล้วก็รีวิวหน่อยว่ารอยสักแต่ละที่เนี่ยเจ็บไหมหรือว่ามีความหมายอะไรยังไง คือจริง ๆ ไม่ค่อยอยากทำคลิปนี้เท่าไหร่เพราะว่าจริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรมากอะทุกคนเราก็ไม่ได้สักเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่แบบเออคนอยากรู้ก็ทำละกัน เราสักทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเราสักทั้งหมดแปดลายนะคะ ถือว่าเยอะไหมแปดลาย แต่ก่อนเราเป็นคนที่กลัวเข็มมาก กลัวการฉีดยามาก แล้วก็ไม่เคยมีความคิดว่าตัวเองจะสักเลยสักครั้งในชีวิต ไม่เคยคิดเลยค่ะ ตอนเด็กๆอ่ะเป็นหวัดแล้วแม่พาไปฉีดยาค่ะ แล้วคือคนที่เขาไม่สบายเนี่ยเขาจะฉีดตูดใช่ปะด้วยความที่เป็นเด็กแล้วเราดิ้นเว้ย คือเข็มหมอหักคาตูดเรา กลัวมากแต่พอโตขึ้นเราเรียนสายอาชีพใช่ปะทุกคนแล้วสังคมรอบด้านที่เราอยู่อะแต่งอะไรก็ได้ไงสังคมเขาทำให้เราเป็นอย่างนั้นอะเพื่อนเราที่เราคบอะค่ะเขาสักกันหมดเลย เราจะเป็นคนเดียวที่แบบไม่ได้สักมันก็เกิดความแบบอยากลองบ้างก่อนที่เราจะตัดสินใจสักอะเราคิดมาประมาณปีสองปีในการทำใจอะทุกครั้งที่เพื่อนสักเราจะถามเพื่อนเลยว่าเจ็บมากหรือเปล่า เจ็บไหมอะกลัวตัดสินใจอยากลองสักดู แต่ไม่กล้าที่จะเอาลายใหญ่นะเพราะเราคิดว่ามันแบบมันต้องเจ็บมากแน่ๆเลย สนใจในเรื่องของการสักมากเล่นอินสตาแกรมมีแต่ร้านสักขึ้นมา มีแต่พวกรอยสักสวยๆขึ้นอะยิ่งทำให้เราเกิดกิเลสอะทุกคนอะไปเจอร้านหนึ่งสวยมาก เป็นร้านแรกที่เราไปสักนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นลายแรกของเรานะคะ ทุกคนเนี่ยเป็นชื่อเรานะคะ ลายนี้เราสักอยู่ที่พันห้าอยากจะบอกว่าครั้งแรกที่ไปถึงร้านเนี่ยเก่งมากตื่นเต้นอะมันเป็น feel แบบไม่เคยแล้วแบบตื่นเต้นกลัวเจ็บมากเลย คือเก่งมากๆเลย ปรากฏว่าแบบจากที่เราเก่งอะพอเข็มลงปุ๊บไม่เก่งเลยเฮ้ยไม่เจ็บเลยอ๋อกูคิดไปเองไม่เจ็บเลยค่ะเหมือนเอาปากกามาลากอะเพราะเขามือเบาด้วยก็ไม่รู้ลายแรกเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งปฏิญาณแบบลูกเสือสามัญเลยว่า นี่จะเป็นลายแรกและลายสุดท้ายของเราเพราะเราแค่อยากรู้เฉยๆตั้งปฏิญาณตนไว้เลย ถามว่าเราขอคุณพ่อคุณแม่ไหมไม่ <laughs> ถ้าเราขอเท่ากับไม่ได้ ถ้าเราไม่ขอ พ่อแม่ด่าพ่อแม่ก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเพราะเราสักมาแล้วใช่เพราะเราสักมาแล้ว
เราเราสักแล้ว
ก็คอไปหาแม่เลยฮัลโหลแม่มีอะไรจะบอกหนูสักนะน้องโนหนูไปสักมาเหรอหนูไปสักมาเหรอลูกสักตรงไหนโชว์ด้วยความภาคภูมิใจ <laughs> แม่ดูสวยไหมป๋ารีบแย่งโทรศัพท์แม่ ก็หนูอยากสักเราก็เนียนฟอร์มแบบกดพ่อแม่ก่อนตัดสาย <laughs> แม่โทรมาห้าสายไม่รับสักพักแม่ก็โทรมาเราก็รับแม่บอกโอ้แม่ขอโทษนะลูกก็สวยดีค่ะอย่าไปสักอีกเนาะ แต่คนที่สักลายแรกแล้วอะไปนานๆมันจะมีความรู้สึกแบบเจียนเข็มอยู่ดีๆก็อยากโดนเข็มมาทุกคนมันหงุดหงิดอะก็เลยไปได้ลายนี้มาค่ะเห็นลายดอกไม้เราตรงนี้ปะลายนี้ไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้นแค่อยากสักเฉยๆเราก็ยังกลัวอยู่ว่ามันจะเจ็บไหมวะก็ไปร้านสักคือไปแบบไม่มี reference ไม่มีดาบคือกูอยากสักมากจนจนกูลืมคิดแบบที่กูจะสักอะพี่มีแบบให้หนูเลือกไหม <laughs> พี่เขาก็แบบมาให้ดูซึ่งแบบก็ไม่ถูกใจสักลายเราก็เลยไปค้นดูแบบก็ไปเจอรูปดอกไม้อะค่ะเราเห็นว่ามันแบบเล็กดีมันไม่น่าจะเจ็บนอนไปด้วยความภาคภูมิพี่มันจะเจ็บไหมอะ <laughs> สบายเหมือนมดกัดได้ฟังคำนี้กูชิวมดหลายตัวในรังกูหันหน้าไปแทบไม่ทันจี๊ดจี๊ดแต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบทนได้ระยะเวลาก็ล่วงเลยไปผ่านประมาณแบบ สี่ห้า เดือนความรู้สึกเสียนเข็มมันกลับมาอีกแล้วมันหยุดไม่ได้ตอนนั้นก็รู้สึกอยากสักอีกแล้วแต่คราวนี้เราอยากสักอะไรที่มันเป็นตัวเราอะทุกคนซึ่งตอนนั้นอะเราเลี้ยงหมาแล้วเราก็เลี้ยงแมวแล้วก็ไปได้ลายนี้มาค่ะเป็นลายที่สามมันคือเราแล้วก็อุ้มน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยเราก็ไปให้เขาสักคือเห็นว่าลายใหญ่อย่างเงี้ยใช่ป่ะทุกคนแต่ว่าไม่เจ็บเลยมันทนได้อะคือมันจะไปเจ็บตรงช่วงถมดำมากกว่าเพราะว่าการถมดำมันต้องย้ำอะทุกคนล่วงเลยไปผ่านหนึ่งเดือนเราตัดผมสั้นไปอินกับการแต่งตัวออกแนวแบบผู้หญิงแบบเท่ๆหน่อยทรงช่างอะ <laughs> ซึ่งที่โรงเรียนที่เราเรียนอยู่ก็จะเป็นพี่ๆแบบเซอร์ๆหน่อยอะไรเงี้ยเราอยู่ที่ไหนเราก็จะตะหลิวตาตามมาเข้าใจว่าเราก็เลยอยากสักนี่คือลายที่สี่ที่เราไปสักมานะคะทุกคนนี่จะเห็นว่าเป็นผู้หญิงผมสั้นอ่ะเราเองค่ะเราเองเป็นตัวการ์ตูนที่แบบใส่ชุดญี่ปุ่นเราชื่อกิโมโนไงเออมันแบบมีความเป็นญี่ปุ่นใช่ปะก็เลยสักมาความเจ็บปวดอยากจะบอกว่าตอนที่ผมดำตรงเนี้ยเจ็บอยู่นะ <laughs> ต่อไปค่ะลายที่ห้าหัวใจดาววิงวิงตรงเนี้ยลายนี้เราสักเองลายแรกพันห้าลายสองห้าร้อยลายนี้พันหกส่วนลายนี้พันห้าเราเสี้ยนเข็มอีกแล้ว <laughs> แต่เราไม่มีตังค์ช่วงนั้นช็อตแล้วเราก็เปิดร้านสักด้วยไงสักเองแม่งเลย <laughs> ต้องบอกเลยว่าอย่าหาทำ <laughs> ถ้าพลาดมามันอยู่บนตัวเราไงการเลเซอร์เป็นอะไรที่เจ็บกว่าตอนสักเยอะมากๆซึ่งอีสามลายเนี้ยก็มีความหมายนะคะรูปหัวใจคือเราเป็นคนที่แบบเวลามีความรักอะความรักนั่นคือเรื่องใหญ่สำหรับเราส่วนรูปดาวอะค่ะคือเหมือนมีใครสักคนเคยพูดว่าเราอะถูกโฉลกกับดาวเราทำงานในด้านของพวกแบบวงการอะไรเงี้ยดาวเป็นอะไรที่เหมือนแบบมันเสริมให้เราอะไรเงี้ยเราก็เลยอะเป็นดาวส่วนวิ่งวิ่งตรงนี้ให้มันแบบน่ารักเข้ากันเฉยๆปกติแล้วการสักลายเนี่ยมันจะดาบแบบใช่ปะเราก็เลยสักสดสักสดๆเลยไม่มีแบบไม่มีอะไรทั้งนั้นเราก็เอากระจกอะค่ะมาตั้งมองตัวเองมองกระจกมองตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็สักไปปกติเลย ต่อไปลายที่หกต้องบอกก่อนว่าลายนี้ความหมายค่อนข้างเศร้านิดนึงที่เป็นรูปดอกไม้อะข้างคนนะคะลายเนี้ยเราก็สักเองเหมือนกันแต่มันไม่ได้มาจากความรู้สึกเสี้ยนเข็มทุกคนมันมาจากความเสียใจคือเราเคยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เราหายยังเราคบกับแฟนใช่ปะแล้วเหมือนแบบทะเลาะกันบ่อยมีปัญหากันบ่อยอะไรเงี้ยปัญหาหลายอย่างครอบครัวการงานมันรุมล้อมมากจนเราแบบเราเป็นอะความรู้สึกตอนที่มันเป็นใช่ปะชีวิตแม่งไม่มีค่าอยากตายอะแต่ตายไปซะอะไรประมาณเนี้ยอยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ทุกอย่างมันดาวไปหมดมันหดหู่ไปหมดมันแบบว่ามันแย่มากเลยทุกคนถ้าใครเป็นน่าน่าจะน่าจะเข้าใจว่ามันแย่แค่ไหนอะค่ะแต่เราดีอย่างหนึ่งเรามีสิ่งยึดเหนี่ยวเรายังตายไม่ได้เพราะว่าเรายังอยากเห็นอนาคตตัวเองยังอยากเห็นอนาคตของครอบครัวพอมีแฟนแล้วเหมือนอาการเรากำเริบวันนั้นอะทุกครั้งที่เราเป็นซึมเศร้าอะมือเราจะสั่นเรารู้สึกแบบอยากทำร้ายตัวเองอะกรีดแขนอะไรเงี้ยหรือต่อยกำแพงเรารู้สึกว่าพอมันเจ็บแล้วมันสบายใจอะเราก็เลยตัดสินใจอะค่ะไปเอาเครื่องสักมาสักตัวเองสักตัวเองแม่งเลยเพราะสักมันก็เจ็บเหมือนกันแล้วตรงเนี้ยเราบอกเลยนะเจ็บที่ <laughs> แล้วมันเป็นลายที่แบบดอกกุหลาบสีแดงที่มีหนามมันทรมานดีอะ ต่อไปลายที่เจ็ดคือลายภาษาจีนถ้าใครได้ดูคลิปโควิดเราได้เกริ่นไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าชีวิตเราบัดซบมากเดือนนั้นเป็นชีวิตที่บัดซบมากๆเออทุกอย่างมันโถมเทมากความอะไรแรกติดโควิดมาติดเขากูแบบไปถ่าย เอ็ม วี อะไรเงี้ยความอะไรที่สองทะเลาะแฟนเลิกกันความอะไรที่สามคนคุยเท <laughs> ความอะไรที่สี่ตกงานค่ะงานไม่เข้าเงินไม่เข้าความอะไรที่ห้าหมุนเงินไม่ทันขนาดกูแค่นั่งอยู่แค่นั่งกินข้าวอะทุกคนแมวกระโดดขึ้นมาข่วนอะเลือดออกความอะไรที่เจ็ดแค่นอนอยู่เฉยๆอะไฟดับอะแล้วดับแค่บ้านกูหลังเดียวอะมันมาทุกวันเลยอะความอะไรมาทุกวันเลยจริงๆแล้วตอนนั้นก็เลยแบบโอ้ไม่ไหวแล้วรู้สึกแบบตัวคนเดียวมากอะเราก็เลยต้องพึ่งอะไรรู้ไหมพึ่งมูค่ะพึ่งไสยศาสตร์กูไปมูมาหมดเลยตอนนั้นอะไปได้ลายนี้มาด้วยความหมายภาษาจีนของคำพวกนี้ค่ะก็คือคำว่าความรักสันติความสุขตลอดไปเป็นสิ่งที่เราไม่เคยมีเราก็เลยสักคำนี้ความเจ็บปวดให้เท่าไหร่เราให้หกเต็มสิบมันซีดส่วนลายที่เจ็บที่สุดสำหรับเราเลยเนี่ยเราให้เลยมาดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม <laughs> ลายเนี้ยลายผีเสื้อสองตัวเนี้ยเล็กๆอะเจ็บมากเลยมันซีดมากเพราะว่าตำแหน่งที่เราสักอะคือมันเป็นตรงกระดูกเว้ยมันเป็นกระดูกอะแล้วเราผอมอะไปเช็คดีๆว่าจุดไหนเจ็บจุดไหนไม่เจ็บจุดที่ไม่เจ็บก็คือจุดที่มันเป็นเนื้อค่ะเนื้อธรรมดามันจะไม่เจ็บมันจะชิลใกล้กระดูกหรือว่าหนังอ่อนเนี่ยเจ็บส่วนตรงที่เจ็บที่สุดในร่างกายเลยนะก็คือสี่ข้างค่ะทุกคนใครจะสักก็คิดดีๆนะอันเนี้ยกูให้เลยค่ะเก้าเต็มสิบลงเส้นปุ๊บอะคืออย่างเงี้ย ทำไมถึงสักผีเสื้อ เพราะว่าเรื่องอันนี้เหรอที่แบบมาดูผีเสื้อที่ห้องเราไหมอะไรเงี้ยนาบีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะไม่ใช่ เรารู้สึกว่าผีเสื้อมันเหมือนเราในตอนเนี้ยเราเป็นอิสระแล้วอะไรประมาณเนี้ยเราจะโบยบินไปไหนก็ได้ มีความสุขด้วยตัวเราเองโดนขังหรือว่าอะไรอีกแล้ว เราก็เลยเลือกที่จะสักรอยนี้นะคะ ทุกคนมีแค่นี้ละค่ะ รอยสักที่เราสักมาถามว่ามีแผนจะไปสักเพิ่มไหมมีแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาตรงไหน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเริ่มแบบเลอะเทอะแล้ว จบแล้วสำหรับคลิปวันนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เราด้วยนะคะวันนี้เราไปแล้วบ๊ายบายค่ะ